มีคนร้อนวิชา อยากจะเปลี่ยนมั่ง สำหรับพัดลมที่หมุนเอื่อยหมุนช้า ทีนี้ก็ทำการจะเปลี่ยนเอง ไปหาพัดลมเก่าของคุณลุงรปภมา ที่หมุนช้ามากๆ อันดับแรกก็ดูค่ามันก่อนของคาปา แล้วก็ซื้อมาตัวเทียบ จากนั้นก็ทำการตัดสาย เพื่อจะตัดต่อกับอุปกรณ์ตัวใหม่ที่ได้มา
Wow.
ก็ง่ายๆ ขั้นตอนนี้ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องมีเครื่องวัด ไม่ต้องวัดค่า สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ไอ้ตัวนี้เราทำได้ ขอซ่อมตัวนี้ก่อน ระหว่างนั้นรถไอศครีมก็รู้เวลาจริงๆเลย มาบ่อยนะเราเนี่ย หลังจากต่อเสร็จเราก็จะทำการ พันเทปกันไฟช็อตทั้งสองเส้น แล้วทำการยึดกับแป้นให้เรียบร้อย จากนั้นก็ปิดฝาครอบ แล้วก็ตามด้วยตัวล็อกกันสาย ก็ถึงเวลาเอาไปลองดู ใช้ได้ไหม เสียบปลั๊ก โอ้โห
Wow.
ใช้ได้ครับ เบอร์หนึ่งแรงกว่าเบอร์สามที่ก่อนจะซ่อมอีก สุดยอดครับ อัศวินของเรา